กลับมาช่วงนี้นะครับ
ครับ
มาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่วันนี้ในโลกของโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะทวิตเตอร์เนี่ยนะฮะหลังจากที่มีคนทวิตข่าวไปแล้วเนี่ยมีคนรีทวิตมาอีกเยอะมาก
อืม
เยอะมากจนกระทั่ง ขึ้นเป็น ทวิตอันดับต้นๆเลย
เออ
ที่มีคนรีทวิตเยอะก็คือเรื่องของคุณสรยุทธ สุทัศนจินดานะครับวันนี้ก็มีการส่งหนังสือไปที่สมาคมนักข่าว นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็เขียนถึงคุณชวรงค์ ซึ่งเป็นนายกสมาคมนะครับก็มีใจความสั้นๆนะครับกับผมนายสรยุทธ สุทัศนจินดาสมาชิกวิสามัญ2ของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยขอลาออกจากสมาคมโดยขอให้มีผลทันที
อืม
จึงเรียนมาเพื่อทราบลงชื่อสรยุทธ สุทัศนจินดาเนี่ยหนังสือเป็นแบบนี้แค่นี้เองนะครับข้อความ2บรรทัด
อืม ครับ
<coughs> หลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับว่าคือพอคุณสรยุทธยื่นไปแล้วเนี่ยก็มีการตรวจสอบว่าคุณสรยุทธ ยังเป็นสมาชิกอยู่หรือเปล่าหมดสมาชิกภาพไปแล้วหรือยัง
อืม
อา
เป็นสมาชิกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับที่สุดแล้วก็มีคำชี้แจงมาจากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับว่า ตรวจสอบการเป็นสมาชิกภาพของคุณสรยุทธแล้วเนี่ยนะครับสมัครเข้าเป็นสมาชิกสามัญ ของสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยอยู่นะครับ
ครับ
ในปี 2536 สังกัดหนังสือพิมพ์ The Nation ต่อมามีการรวมกันของสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยกับสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเมื่อปี 2543 แล้วก็มีการระบุเอาไว้ว่าให้โอนสิทธิ์และหน้าที่ของสมาชิกของสมาคมนักข่าว ให้มาเป็นสมาชิกของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์โดยปริยายนะครับแต่การต่อมาเมื่อคุณสรยุทธลาออกจากหนังสือพิมพ์ The Nation ไปประกอบวิชาชีพเป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์แล้ว คุณสรยุทธย่อมพ้นจากการเป็นสมาชิกสามัญ แต่ยังคงเป็นสมาชิกวิสามัญประเภทที่2อยู่ แต่เนื่องจากว่าคุณสรยุทธไม่ได้มีการจ่ายค่าบำรุงสมาชิกให้กับสมาคมติดต่อกันเกินกว่า3ปีขึ้นไป โดยที่คณะกรรมการบริหารสมาคมยังไม่ได้ลบชื่อคุณสรยุทธออกจากทะเบียนสมาชิกเพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นที่ไม่ได้ชำระค่าบำรุงสมาชิก ฉะนั้นเมื่อตรวจสอบพบว่าคุณสรยุทธไม่ได้ชำระค่าบำรุงสมาชิกติดต่อกัน3ปีขึ้นไปนะครับตามที่มีระบุไว้ในข้อบังคับของสมาคมก็เลยถือว่าคุณสรยุทธได้พ้นจากสมาชิกภาพของสมาคมไปก่อนหน้านี้แล้ว ฉะนั้นการยื่นหนังสือลาออก จากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยจึงไม่มีผลเปลี่ยนแปลงการพ้นจากสมาชิกภาพของสมาคมแต่อย่างใด
อืม
อืม
ก็คือกำลังจะบอกว่า พ้นจากสมาชิกไปตั้งนานแล้วก่อนหน้านี้แล้ว
อา ก็ไม่จำเป็นต้องยื่นหนังสือลาออก <coughs> เพราะว่า ความเป็นสมาชิกขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
ออกไม่ได้จ่ายค่าบำรุง
ใช่
ไม่ได้จ่ายค่าบำรุง นะครับ
แต่ประเด็นที่คุณสรยุทธ์ยื่นหนังสือลาออกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ไปเชื่อมโยงกับแถลงการของสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติเมื่อวานนี้นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็วงเสวนาเมื่อวานนี้ที่สับเละนั่นแหละ
ก็ใช่ ก็ใช่เนี่ย
แล้วคุณสรยุทธ์เนี่ยก็เลือกวิธีการ คือเลือกวิธีการ ในการตอบโต้ด้วยวิธีการลาออก ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า มีนักข่าวสายการเมืองอยู่ท่านหนึ่งนะฮะก็ได้เขียนถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คุณสมจิต
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
คุณสมจิตจากช่อง7นะฮะวันนี้ก็ได้เขียนถึงเรื่องนี้ในทำนองที่ว่า วิธีการตอบโต้ของคุณสรยุทธ์แบบนี้เนี่ย มันเป็นการทำร้ายความเป็นวิชาชีพของสื่อมวลชน
ครับ
นะฮะ
คุณผู้ชมก็ต้องอ่านหน่อย
ครับ
นะฮะ
ซึ่ง คุณสมจิตบอกนะฮะบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยให้ความเห็นในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับต้นสังกัดนะฮะแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้รู้จักกับคุณสรยุทธ์เป็นการส่วนตัว แต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นคุณสรยุทธ์แสดงออกมา คือความรักในวิชาชีพสื่อสารมวลชนไม่ว่าวันนี้จะยังเป็นกรรมกรข่าวหรือว่าเศรษฐีค้าข่าวแต่จิตวิญญาณแห่งวิชาชีพน่าจะยังคงอยู่ นอกจากว่าที่ผ่านมาสิ่งที่ทำทั้งหมดเป็นเพียงแค่การเสแสร้งสร้างภาพซึ่งดิฉันคิดว่าคุณสรยุทธ์ย่อมมีความซื่อสัตย์ต่อประชาชนที่ศรัทธาและโอบอุ้มคุณสรยุทธ์ โดยไม่ควรแม้แต่จะคิดทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน การที่คุณสรยุทธ์เนี่ยตอบโต้แถลงการของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยด้วยการลาออกจากการเป็นสมาชิก หลังจากถูกทวงถามด้านจริยธรรมกรณีถูกปปช.ชี้มูลความผิดว่ายักยอกเงินค่าโฆษณาอสมท138ล้านบาทด้วยการให้พิจารณาตัวเองจากการทำหน้าที่พิธีกรในการเล่าข่าวนั้น คุณสรยุทธ์เลือกวิธีการแบบนี้เนี่ยถือเป็นการทำร้ายวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างเลือดเย็นยิ่ง เพราะเท่ากับว่าคุณสรยุทธ์ซึ่งมีอิทธิพลต่อสังคมไทยอย่างมากกำลังทำให้คนเข้าใจว่าคนในวงการสื่อเนี่ยไม่ยอมรับการตรวจสอบไร้ซึ่งจริยธรรมที่จะแสดงตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยได้ คุณสมจิตก็บอกว่าถามคุณสรยุทธ์ง่ายๆว่านักเล่าข่าวที่ถูกปปช.ชี้มูลว่าทุจริต จะตรวจสอบนักการเมืองที่ทุจริตได้อย่างไรนะฮะนักเล่าข่าวที่ถูกปปช.ชี้มูลว่าทุจริตนั้นจะกล้าเรียกร้องให้นักการเมืองที่ถูกปปช.ชี้มูลว่าทุจริตแสดงสปิริตด้วยการหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าคดีจะถึงที่สุดหรือไม่ แล้วนักเล่าข่าวที่ถูกปปช.ชี้มูลว่าทุจริตนั้นแต่ยังคงมีสถานะทางสังคมโดยไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบใดๆจะสร้างค่านิยมแบบไหนให้กับประเทศชาติของเรานี่3คำถามนะฮะ
อืม
แล้วก็ บอกว่าค่านิยมที่สังคมยอมรับว่าการโกงเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำแล้วยังได้ดิบได้ดีไม่ถูกลงโทษจากสังคม จึงไม่จำเป็นต้องมีความละอายต่อบาปเพราะว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอย่างนั้นหรือนะฮะ แล้วก็บอกนะครับว่า ถ้าวันนี้เนี่ยคุณสรยุทธ์เนี่ยซึ่งเป็นสื่อมวลชนที่คนไทยให้การยอมรับอย่างมากเนี่ยไม่เป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชนก็เท่ากับว่ากำลังบ่มเพาะความไม่ละอายต่อบาปให้เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมนี้ จนเห็นการทำความผิดเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่ต้องประณาม แม้คดีนี้จะยังไม่มีบทสรุปในชั้นศาลนะครับแต่ว่าองค์กรอิสระอย่างปวช.ก็ได้มีการชี้มูลแล้วการแสดงออกให้เห็นว่าจริยธรรมอยู่เหนือกฎหมายจะทำให้คุณสรยุทธ์ เป็นเรื่องเล่าระดับตำนานให้กับคนในแวดวงสื่อสารมวลชนได้กล่าวขานถึงว่าเป็นสื่อมวลชนที่มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพของตัวเองและไม่ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน
อืม
นะฮะ ทิ้งท้ายก็บอกว่าเนี่ยเป็นจดหมายเปิดผนึกจากนักข่าวตัวเล็กๆอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยในการตัดสินใจของคุณสรยุทธ์แต่ว่าที่เขียนเนี่ย
อืม
หวังว่าจะจุดประกายเล็กๆให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการสื่อสารมวลชนได้ช่วยกันไตร่ตรองดูว่าเราจะไม่ทำอะไรเพื่อรักษาวิชาชีพที่เรารักเลยหรือ
อืม
เนี่ยฮะ แล้วก็ทิ้งท้ายสั้นๆอีกนะฮะบอกว่าอย่าจำนนกับความคิดที่ว่า เราทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ทำ
อืม
คุณสมจิตนะฮะผู้สื่อข่าวสายการเมือง
อืม
ช่อง7แต่เธอบอกว่าเธอทำจดหมายนี้ในนามส่วนตัว
ช่อง 7 แต่วันนี้ ในนามส่วนตัว ครับ
ครับ
เผยแพร่ทาง Facebook ของเธอนะฮะ
ครับ
เนี่ยก็เป็นข้อเขียนที่มีคนแชร์ลิงก์ไป แพร่หลายเลย
เยอะ
นะฮะ พักกันก่อนไหม
อ่ะพักสักครู่
ดูมันอึดอัดไม่รู้
ทำไม
<laughs> พักสักครู่
พักนะ
พักก่อนพักก่อน
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ครับ
ครับ